โอเคครับ วันนี้ก็ สวัสดีนะครับ น้องกรณ์กับน้องตางด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ list แชมป์นะครับ งานแข่งเดี่ยวบัดดี้ไฟท์ไทยนะครับ ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ กรุงเทพมหานครวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานี้เองนะครับ สดๆร้อนๆ ไม่นานเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแข่งเดี่ยวก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วก็คลิปถัดๆไปเนี่ยจะเป็น ในส่วนของแวนการ์ดแล้วก็ One for All ตามหลังมาอีกทีนึงนะครับ วันนี้อ่า เราจะมาวิเคราะห์ กันที่ อันดับหนึ่งก่อนนะครับ เราจะมาวิเคราะห์อันดับหนึ่งก่อน เพราะ meta มันค่อนข้างแรงนะครับ ค่อนข้างแรงแล้วก็ น่าจะไม่ใช่เป็นจุดที่ว่าตื่นเต้นเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะมันค่อนข้างเก่ง อันดับหนึ่งของเรานั้นก็คือ แล็กนาร็อกผสมกับโคนันอ่าผสมกับโคนันนะครับ อ่าต้องถามน้องตัง หน่อยแล้วกัน เริ่มจากน้องตังก่อนแล้วกันว่า อ่า deck นี้เนี่ยถือว่าในในในที่เขาถ่ายมาเนี่ย มีผสมโคนันก็พอสมควร ถือว่าเป็น deck ที่ว่าโอเคไหมสำหรับน้องตังคิดว่า
ก็มันมีครบทุกอย่างเลยครับก็โอเคเลย โกงเลยแหละ
อ่าคนนี้น้องตังเคยวิเคราะห์ว่าเขาใส่ item อาจจะน้อยไปนิดนึงสำหรับน้องตังที่คิดว่านะ คือสองใบตอนนี้เขายังใส่สองใบอยู่ไหมครับพี่มองไม่ชัดเท่าไหร่สองใบไหม
ใส่สองใบอยู่ครับแต่ใบ search item เพิ่มมาอีกสามใบรวมแล้วก็ห้าใบก็น่าจะหลุดยากขึ้น
อ๋อใบ search item ก็คือกระเบนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าใบ search item อ่าก็คืออาจจะหลุดยากขึ้นหน่อยแล้วตอนนี้ยากขึ้นหน่อยแต่ก็ยังคงใส่สอง ซึ่ง ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอ่าพูดง่ายๆคือไม่น่าเกลียดแล้วกันเนาะสำหรับอ่า key หลักของแร็กนาร็อกที่ ใช้ item เป็นเป็นตัวเดินเกมอยู่แล้วนะครับเพราะว่า barrier ค่อนข้างหนาแน่นเวอร์ ทีเนี้ยเขาจะมีเวทนะครับเวทโคนันที่ว่าเอาฝั่งขวานะมันจะมีเวทที่เป็นรูปของ ของการ์ตูนโคนันอยู่เนี่ยมันเป็น skill อะไรครับตัวนี้น้องตัง
ไม่นั้นรู้สึกว่าจะชาร์จจั่วเฉยๆเลยครับ
อ๋อเป็นใบมาตรฐานชาร์จจั่วนะอันนี้คือใส่แค่หนึ่งนะครับ ใส่แค่หนึ่ง แล้วก็ generic ใส่สองใบอ่าใส่สี่ใบมีร้อยนาทีด้านบนสองแล้วก็ด้านล่างนี่อะไรนะ Recover View ไหม
บัดดี้บล็อกครับ
Buddy Block สองใบปั๊มทองด้วยนะ นะครับ อ่าแล้วก็มีอะไรอีกหนอที่เหลือก็ อ่าเขาใช้คลาสเนี่ยก็คือน่าจะเป็นนักดาบแล้วก็ หัวขโมยใช่ไหมโจรเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับ เป็น อ่า คลาสหลักอยู่แล้วนะครับ โคนันเนี่ยถ้าเป็นตัวละครเนี่ยเขาจะมีไรไหม ชื่อไรไหม ด้านบนสุดนี้ไรหรือเปล่า
ครับ ไรครับไร
ไรแล้วก็มีเวอร์มุดใช่ไหม มีแค่สองตัวนะ
แล้วก็ ครับผมเบอร์มุด
อ่า
ครับผมสองตัว
โอเคนะครับ ไม่มีอะไรที่ว่าแตกต่างที่ต้องวิเคราะห์แบบเจาะลึกใช่ไหม ข้อที่เหลือก็ค่อนข้างมาตรฐานเนาะ
ครับผมส่วนตัวแร็กนาร็อกมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอยู่แล้วมันอยู่ที่เหลี่ยมคนเล่นครับ
โอ โอเค เหลี่ยมคนเล่นนะครับ ชัดเจนนะครับ มาที่น้องกรณ์ดีกว่านะครับ น้องกรณ์ของเราคิดว่า list นี้น้องกรณ์มีอะไรจะวิจารณ์นิดนึงไหม มีอะไรจะเสนอแนะ หรือว่ามีรู้สึกแปลกตาสำหรับน้องกรณ์ไหมครับ
ไม่มีอะไรครับ แค่คิดถึงวันวานบัดดี้บล็อกปั๊มทองสองใบเฉย
<laughs> อ่าเขาใส่ตัวเดี๋ยวนะแถวล่างเนี่ยมันจะมีปั๊มทอง รู้สึกจะดูดเป้าตายจั่วใช่ไหม
ใช่ครับตัวนั้นตรงข้างข้างสมุด
อ่า อ่าเขาใส่สองใบ ซึ่งน้องกรณ์ปกติน้องกรณ์ไม่ค่อยชอบใส่ การที่ใส่ก็ถือว่าไม่ผิดใช่ไหม ไม่ผิดอะไรเนาะ
ตัวมันดีครับตัวมันดีมันเอามาเล่นกับคู่กับไอโอเวอร์มุดกับบัดดี้บล็อกครับมันเอาไว้หยุดเวฟ
โอ้ อ๋อโอเคโอเคโอเคหยุดเวฟได้
และสไตล์เด็กผมซับทิ้งบัดดี้บล็อกไปนานแล้วก็เลยไม่ได้ใส่
อืมอืมแต่มันก็ความยืดหยุ่นมันน่าก็จะค่อนข้างสูงนะพี่เข้าใจอย่างนั้นนะคือไม่ใช่ว่าต้องใส่อย่างนู้นต้องใส่อย่างนี้ความยืดหยุ่นมันสูงแหละเอาพูดง่ายๆคือมัน
ยืดหยุ่นสูงกว่า
main หลักเนี่ยมันน่าจะคล้ายๆกันนะครับ main หลักคล้ายๆกันต่างกันไม่กี่ใบที่เหลือก็ไม่มีผลเท่าไหร่ขารับค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว
ใช่ครับต่างที่ของแต่งครับ
ก็ อืมอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งก็ค่อนข้างหรูพอตัวนะหรูพอตัวนะครับปั๊มทองเยอะเลยปั๊มทองเยอะเลย
ก็ถือว่าฟูลหรูสุดเลยแล้วกันครับเนี่ยตามลิสต์อะ
อืมเอากันเต็มที่อะไรมีทองได้คือใช้ทองพูดง่ายๆ
ใช่แล้วครับแต่อาโจเขาเป็นผู้ชายครับ <laughs> เอ้ยอาร์ตไอ้นั้นนักดาบเป็นผู้ชายรับไม่ได้
อ๋อขาดผู้หญิงนะรู้สึกผู้หญิงจะเป็นโจรเหมือนกันเหรอที่มาใหม่ใช่ไหม
เป็นนักบวชครับ
น่าจะอย่างนั้นแหละ ส่วน
อ๋อ
ตัวใหม่เป็นนักบวช
โอเคนั่นโจรยังไม่มานะ
ที่ยังเปิดเผยตอนนี้นะ
อ่าโอเคก็มีเท่าที่มีก่อนนะครับตอนนี้ก็คือหรูสุดเท่าที่มีแล้วอันดับสอง
ครับผม
ก็ฝากบอก
ของเราอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงไหนๆก็อันดับหนึ่งนะที่นับไลท์สองตัวนี้คือเผื่อปั๊มไลท์เกินเกินหรือเปล่าพี่เข้าใจถูกใช่ไหม
ใช่ครับอย่างนั้นเลย
อ๋อมีที่ปั๊มไลท์สองตัวเลยอ่ามีที่นับไลท์สองอันเลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยว ก็อาจจะเอาเอาไว้อวดครับ
เอาไว้อวด <laughs> โอเคนะครับ อันดับหนึ่งก็เป็นแร็กนาร็อกผสมอ่าเป็น collabo พูดง่ายๆคือเป็น collabo ดีกว่าว่ามันใส่ทั้งสองอย่างนะครับ ใส่ทั้งสองอย่างโคนันนี่มีทั้งตัวละครแล้วก็มีเวทครบเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดูดีพอสมควร มากันที่อันดับสองนะครับ อันดับสองเนี่ยแร็กนาร็อกเหมือนกันนะครับ และก็เป็นนักดาบกับหัวขโมยด้วย อ่า เป็นนักดาบกับหัวขโมยด้วย ให้พี่อ่าคนที่ไม่ได้เล่นแล็กแต่ว่าก็ผ่านการเล่นกับแล็กมาเนี่ย พี่ขอ ขอพูดหน่อยแล้วกัน คือเขาน่าจะต่างจากอันที่หนึ่งนิดนึงคือเขาใส่ไม้ตาย คือที่หนึ่งไม่ใส่ไม้ตายใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เออ ไม้ตายมันมีผลเยอะไหม ใช้ในการปิดเกมเหรอ
ก็ถ้าไรต่ำกว่าห้าก็ก็เป็นใบที่โอเคครับแต่ถ้าเหนือกว่านั้นเรากดกันไม่ลงก็ขยะดีๆนี่เองอะ
<laughs> กดก็ไม่รู้คือแต่การที่เขาใส่ไปก็ไม่ได้น่าเกลียดพูดง่ายๆคือไม่ได้น่าเกลียด
ก็แสดงว่าเขามีวิธีการเล่นที่สามารถกดให้ไลท์ต่ำกว่าห้าได้
อืม
ไม่ใช่ เหรอครับ
ครับเหมือนที่ผมบอกมันอยู่ที่เหลี่ยมคนเล่นแล้วตรงนี้
อืม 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 ที่ต่างอีกอย่างหนึ่งคือเวอร์มุดเขาไม่ปั๊มทองเนาะ
โธ่ เขาใส่สองใบไง เอ๊ะ เขาใส่ Vesper มาด้วยนั่นน่ะ
เวสเปอร์นี่ตัวไหนวะเดี๋ยวนะ
ข้างบนสมุดครับ ด้านซ้าย ซ้ายสุดเลย
อ๋อ อ๋อ ตีห้ามเคาน์เตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ แท็บท็อปหนึ่งไม่ใส่
อ๋อ top หนึ่งไม่ใส่นะครับ ใส่เวสเปอร์ ก็เป็นตัวที่เก่งอยู่นะ เป็นตัวที่เก่งแต่อย่างที่บอกมันมันต่างกันแบบ มันยืดหยุ่นได้แหละ มันไม่ใช่ว่าเออต้องล็อกเป๊ะๆนะครับสำหรับเรื่องเรามันมันยืดหยุ่นได้ เพราะโครงมันยังยังไงเก่งอยู่แล้วแหละ โครงมันยังไงก็เก่งนะครับ อยู่ที่เหลี่ยมคนเล่นน้องตังบอก แล้วก็อยู่ที่ดวงอยู่ที่มือนิดๆหน่อยๆแล้วแหละสไตล์ของแต่ละคนนะครับ
มี มีจอมเวทนะใบหนึ่ง
จอมเวทไหนวะเดี๋ยวนะ
ขวาบนสุดครับ
บนสุดด้านด้าน อ๋อเขามีคลาสจอมเวทด้วยนี่นะเออ ใช่เพิ่มมาหนึ่งใบ เผื่อไว้เขาเรียกว่ายืดหยุ่นตามสถานการณ์ใช่ไหมคือพวกคลาสนี่พี่เข้าใจว่าน่าจะตามสถานการณ์ใช่ไหมน้องตัง
ใช่ครับ
ก็ใช่ครับจอมเวทเจนนักดาบมันก็อาจจะดีหน่อย
อืม อืม อ๋อ แล้วก็เขาใส่ generic เพิ่มมาหนึ่งแบบนะ อ่า Recover View ใช่ไหม อันนี้ หรืออะไรอีกนะ
ครับผม
จำชื่อไม่ค่อยได้
ใช่ใช่ Recover Well
ใช่ไหม Recover Well ใช่ไหม เออเขาใส่
ใช่ครับ
ใช่
เพิ่มมา
ใบ
ครับใช่
เขาใส่เพิ่มมาหนึ่งเนาะ แต่ว่า Recover Well นี่มันมันใช้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เจอ deck ทิ้งมือเนี่ย กับแรกเนี่ยมันไม่มีทิ้งมือแท้ใช่ไหมมันแค่เอาไปโปะกับเอาใต้ deck มันมันมันจะใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าเป็นกับแบล็คไม่มีเทครับ
ใช่ไหมมันมันใช้ไม่ได้เลยเนาะถ้ากับแรกด้วยกันอ่ะ
ครับ
อืม อืมอืมอืมก็ เป็น deck ที่ดีเหมือนกันนะครับ ดีเหมือนกันก็ไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงครับว่าแล็กตอนนี้มัน tier หนึ่งจริงๆนะครับสี่คนแล็กติดไปแล้ว top สี่แล็กติดไปสามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาสู่ไฮไลท์ที่พี่ชอบดีกว่า เพราะว่ามันต่างจากมีอยู่ clan หนึ่ง world หนึ่งที่ว่าหลุดออกมานั่นก็คือ Star Dragon World สาย Cross Astrologia นะครับสำหรับที่สามร่วมอ่าใช้คำว่าที่สามร่วมนะครับ ใบนี้นี่อ่าไม่ใช่ใบนี้ list นี้เนี่ยน้องตังกับน้องกรเนี่ยเล่นอยู่แล้ว พี่ขอถามน้องตังก่อนเลยว่า ในแง่ของ Cross ที่ว่ารู้อยู่แล้วว่าแล็กนาล็อกเป็น meta เนี่ย ถือว่าเขาจะได้ดีไหมน้องน้องตัง ถือว่าเขาจะได้ดีไหม
ผมคิดว่าก็โอเคนะครับ ก็แก้ได้หลายอย่างคนในเล็กถ้าไม่ได้ลงโจเอียมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรกันระเบิดตัวข้างๆก็มีตัวช่วยระเบิดวมุดอยู่อืมก็ถอดโฟระเบิดนี่ก็โอเคเลยแล้วก็ตัดเวทรู้อยู่แล้วว่าแล็กก็แพ้ตัดเวทอยู่
อืม อืม
ถ้าแบบโดนตัดเวทสักครั้งสองครั้งเนี่ยก็น่าจะเป๋พอตัวมือก็หายไปสองใบถ้าโดนตัดคาสาไปด้วยอ่ะเรียบร้อยเลยสองใบแน่ๆเลย
อืม อืม
ก็เริ่มด้วยมือห้าใบถ้าโดนตัดคาสานะ
อืม นี่เขาใส่ตัดเวทมาสองใบนะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องบอกน้องๆก่อนแล้วกัน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบรรทัดฐานของประเทศไทยเลยไหมนะครับ คือการแข่งเดี่ยวรอบนี้ไม่มี sideboard นะ อันนี้อันนี้คือบอกไว้ก่อนน้องจะไม่เห็นการวาง sideboard อ่าเลนพิเศษขึ้นเลยนะครับ ไม่มีเลนพิเศษไว้ไม่แน่ใจว่าเดือนหน้าหรือเดือนมีนาที่แข่งใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นบรรทัดฐานหรือเปล่า เพราะว่าอ่าร้านเราก็เคยเสนอไปนะ ไม่รู้เขาสนองเราหรือเปล่า หรือว่าเขาตั้งใจอยู่แล้ว อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ถือเป็นเรื่องที่ อ่า ในแง่ของพี่แล้วกัน ถือว่าดีแล้วกัน คนอื่นไม่รู้ว่าดีไหมนะ <laughs> สำหรับพี่นี่คือใส่วัดดวงไปเลยนะครับ ก็ในยุคที่ว่า อ่า มีการ์ดกันเฉพาะทางเยอะขึ้นเนี่ย การมี sideboard อาจจะทำให้การ์ดเฉพาะทางเนี่ย deck เฉพาะทางหลุดไปได้ ก็การที่ไม่มี sideboard ก็จัดเพื่อความสมดุลวัดไปเลยก็ดีเหมือนกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วด้วยหลายๆอย่าง
อันนี้ผมเสนอนะครับเป็น
อ่ะเรา
best of one แล้วก็ลดเวลาการแข่งดีกว่าจะได้เร็วขึ้นไหนๆก็มีคนชอบถ่วงเวลากันอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีผลอะไรกันมั้ง
อันที่จริงบวกหนึ่งครับ
อ่าก็คือว่าถ้าเป็นน้องในแง่ของน้องตังก็คือว่า best of one แม่งเลย ใส่กันเต็มที่
แต่ก็ถ้าจะถ่วงเวลาก็โอเคเลยครับก็แพ้คู่ตรงนั้นเลย
<laughs> ถ้าจะถ่วงเวลาก็แพ้คู่เออเออใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดพอแข่งนานๆจัดมานั่งใกล้ๆเนี่ย ก็เป่ายิงฉุบไม่ได้นะ เพราะว่าพี่โดนมาแล้ว อ๋อ เป่ายิงฉุบเลือกคนแพ้ได้ไหมอ๋อไม่ได้ครับแจ็คมานั่งแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวอ่าอันนั้นคือข้อเสนอนะครับสำหรับเซียนการ์ดทั้งหลายนะครับเพราะว่าน้องกรณ์ก็โอเคอยู่แล้วนะครับโดนมาเองด้วยมันเลยมันเลยเข้าตัวแล้วก็เลยน่าจะเป็นความคิดที่ว่าพี่ว่าไม่ได้แย่ในยุคที่ว่าใช้การแข่งเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะเหมือนกับคนที่ว่าชนะหนึ่งศูนย์ก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วอ่ะพูดง่ายๆเออมันก็ไม่แปลกครับที่การใช้
ลุงก็เปลี่ยน
Best of One เนี่ย
ครับ
เลยเลยเลยน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำอืมอืม
เพิ่มเวลาแข่งบ้าไปเลยครับ ตาละชั่วโมงหนึ่งไปเลยครับผม สนุกดี
อ่าแล้วชั่วโมงเดี๋ยวก่อนจะขับอ่า
ทรมานกว่าชั่วโมงนึงเนี่ย
ไม่ต้อง ไม่เป็นไรครับผมนอนค้างคืนได้ ถ้าเกิดแบบเขาอยากจะเล่นตาละชั่วโมงกับผม
<laughs> นอกคืนอ่ะโอเคเดี๋ยวจะนอกประเด็นไปไกลอ่า deck list อันดับสามนะครับอ่าเขาน่าจะไม่ใส่ลอสไม่ใช่ไม่น่าจะไม่ใส่คือเขาไม่โชว์ลอสเขาคงไม่ใส่หรอกอ่ามีผลไหมน้องตังกับการไม่ใส่ลอสมามามาปิดมาปิดแร็กนาร็อกเนี่ยเขาไม่ใส่ลอสถือว่าส่งผลเสียเยอะไหมครับ
อ่าใช่ไม่มีล็อตด้วย ก็ถ้าเจอโจรเปลี่ยนล็อตไปก็เหมือนผมจะเคยพูดไปแล้วนะก็เริ่ม turn จั่วครับชาร์จจั่วก็เตะมือที่เป็นล็อตได้เลย ถ้าเริ่มด้วยมือล็อตใบเดียวก็ตรงกลมฟ้ามันไม่ค่อยมีอะไรแบบฟาร์มสามัญด้วยนะส่วนใหญ่ก็ต้องติดชื่อ
อืม อื
ถ้าขึ้นล็อตไปแล้วอาจจะเล่นยากขึ้นครับ
ม อืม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 แสดงว่าลอสก็ถ้าเจอแร็กก็อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่ถ้ามาในจังหวะที่ไม่ถูกต้องแล้วเขาใส่เป็นโจรไปแล้วเนาะอาจจะไม่ไม่ดีด้วยซ้ำ
ใช่คนคนเล่นเจอแล็กแล้วเปลี่ยนเป็นร้อยก็น่าจะเจอบ่อยๆจั่วชาร์จจั่วครับมือล็อตสองใบก็เตะก่อนเลยหนึ่งใบเริ่มด้วยมือล็อตหนึ่งใบ
อืมอืมเตะก่อนเลยเขาคนนี้เขาใส่ไอ้ตัวหัวไฟไอ้ที่ว่ากระโดดลงมาเป็นเคาน์เตอร์ใช่ไหมเป็น buddy ใช่ไหมตัวนี้
ปูเป้ลูกรักครับ
อ่า
อ๋อคูเป้คูเป้เออเขาใส่เป็น
ครับผม
buddy นะตัวนี้ไม่ใส่ครอสซะด้วยโอ้เขาทับกันค่อนข้างถี่มากเลยพี่มองไม่เห็นเลยครอสนี่เขาใช้ร่างไหนอะร่างลูกทั้งสนามไหมร่างมาตรฐานไหม
ใช่ครับ ใช่ๆ
ใช่ครับ
ๆสามใบ
อ๋อ
แล้วก็อีกร่างหนึ่งกันระเบิด
อ๋อโอเคนะครับที่เหลือเจริกนี่รอยัลทีเน้นๆเลยนะสามเลยนะ เน้นๆเลยนะครับสามสามแล้วก็มีมี buddy block หนึ่งมี Recover Wheel หนึ่งโอ้เขาแยกดูยากนิดนึงนะเขาไปแยกปนกันยิงถ้าเกิดแยกเจเนริกออกมาเนี่ยเกียร์ลิกก็จะใส่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าใบห้าใบนะครับก็ดีใจนะครับสำหรับพี่เพราะว่า deck Cross เอสโทโลเกียนี่ทำให้ร้าน P B Card Game นะครับเด็กร้าน P B Card Game ได้อันดับสามของประเทศมาแล้วก็เป็น deck ลูกรักของร้าน P B Card Game ที่ว่าถือว่าเจ้าของร้านกลัวที่สุดแล้วนะณช่วงนั้นนะณช่วงนั้นกลัวที่สุดแล้วถือว่าเป็นอะไรที่ว่ามาแล้วค่อนข้างแพ้เกือบจะชัวร์นะครับก็ดีใจนะที่เขามันยังติด top top สี่หนึ่งเดียวจาก จากสี่เวิร์นจากอ่าสี่คนนะครับที่เหลือเนี่ยสามคนเนี่ยแร็กนาร็อกทั้งหมดเลยนะครับก็
มันก็เหมือนที่ผมบอกแหละครับ ว่า deck มันมีปัญญาทำได้แค่ top สาม
อืมก็ดีที่สุดแล้วแหละนะครับดีที่สุดที่
เฮ้ย
จะมาไกลได้ใช่ไหม
เอ๊ะ จริงๆเขาอาจจะเล่นเก่งกว่าเราได้ผมหยอกเล่นนะครับ <chuckles>
ก็คือเขาอะคือยังไงก็ตามแต่คือเขามาถึงรอบนี้ได้อะยังไงคือครอสไม่ขี้เหร่แน่นอนเพราะว่ายังไงส่วนตัวของพี่นะ พี่ก็ยังคิดว่าล้อเนี่ยแรงลุกมันโอ้มันชอบอะพี่ชอบจริงๆแรงลุกของมันเนี่ยแต่รู้สึกว่าจะเคยเห็นเขาอ่า ไม่รู้เห็นกอเล่นว่าใครเล่นรู้สึกเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเขาเจอแล็กแล้ว เขามีตัวพลังป้องกันสูงที่ว่าปั๊มเดฟเนี่ยมันจะตียากนิดนึงไหมน้องกร
มันก็ไม่ขนาดนั้นนะเพราะตัวหลักมันก็บวกหมื่นอยู่แล้ว
ไม่ อ๋อคือหมายถึงว่าตัวครอสมันก็บวกพลังให้ให้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับแล้วไอ ไอเทมบวกอีกเปล่าไม่แน่ใจไอเทมไม่น่าจะบวกแต่คลอสอะบวกแน่นอน
อ่าโอ
ไม่ใช่ไม่บวกแล้วครับ
มีเวทอ่าเวทเวทเวทบวกอีกสามพันถ้าเขาใส่เนาะ อ่าใช่ครับเขาใส่มุมล่างซ้ายสองใบ
อ่า มุมล่างซ้ายสองใบอันนี้คือเวทจะบวกพลังด้วยใช่ไหม
แต่มันไม่ใช่ครับกันระเบิดกันยกบวกพลังกันใบด้วยใช่กันใบหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้มีกันใบไหมแต่บวกพลัง
อืม
ครับ
อะมีแน่นอน
งานใบ้เป็นเวสเสร็จ
อ๋อโอเค
อืม โอเคก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเลยนะครับค่อนข้างดี ค่อนข้างดีชอบนะครับแค่อ่าครอสเนี่ยทำให้พี่นึกถึงตอนไรเทมาใหม่ๆนะครับเวฟมหาสนุกอีกแล้ว ก็และก็จะไปปั่น wave ด้วยเวอร์มุทแทนนะครับปั่น wave ถ้าเวอร์มุทขึ้นก็ปั๊ม wave กับเวอร์มุท ก็เป็นเขาเรียกว่า ไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่ากะลียุคได้หรือยังนะสามอ่าสี่คนเนี่ยล่อแลกไป <laughs> แลกไปสามเนี่ยค่อนข้างโหดอยู่นะ
ก็ มีหลายคนนะครับเบื่อลอสเนี่ยเป็นไง สุดยอดไหมล่ะ ชนะลอสได้ด้วย
<laughs> ยืนเล่น
เย้ เอ้ยเกมการ์ดไม่มีร้อนแล้ว
อ่าพี่ถามน้องตังก่อนแล้วกันนะครับพี่ถามน้องตังก่อนแล้วกันว่า อ่า สำหรับน้องตังแล้วเนี่ย สมมุติสมมุติเล่นๆแล้วกันคือคือโคลาโบเนี่ยถ้าเป็นยุคแรกเลยเนี่ย มันจะมันจะใส่ generic ไม่ได้แล้วเข้ามาเพิ่มก่อนที่แร็กนาร็อกจะขายให้ใส่ generic ได้เข้าใจว่า เพื่อ up scale skill โคนันให้ ให้มันเล่นได้ขึ้นแต่พอแรกมาเนี่ยมันกลายว่า skill แรกนี่มันโหดกว่าแล้ว ทีเนี้ยเขาการที่ว่าแร็กนาร็อกใส่ ใส่ generic ได้ถ้าเขา ให้กลับไปใส่เฉพาะ collabo เหมือนเดิมเนี่ยน้องคิดว่า แลกส่งผลเยอะไหมสมมติใส่ generic ไม่ได้อะสมมุติเลยกลับไปสู่ยุคดั้งเดิมเลยคือห้ามใส่ generic เล่นด้วยตัวมันเองอย่างเนี้ยน้องคิดว่าส่งผลเสียกับ กับแร็กนาร็อกเยอะไหม
ก็อย่างแรกเลยก็นั่งดูเขารำครับแล้วก็ buddy block หายไปก็รับเวทกับเบอร์มุดก็น่าจะเปลืองเกรดพอตัว
อืม แสดงว่าแสดงว่าน้องคิดว่าในแง่ของความสมดุลเนี่ยตัดแรกออกไปถือว่าดีไหมในแง่ของน้องนะอันนี้คือในแง่ของน้องถ้าถ้าเจอ meta ขนาดนี้แล้วเขาตัด generic ออกเนี่ยน้องคิดว่ามันจะสมดุลขึ้นไหมสำหรับแรกนะ
ผมคิดว่าถ้าตัดออกมันก็โอเคนะแต่ไปเพิ่มอะไรสักอย่างให้เล็กมันด้วยดีกว่าเพราะว่า Royalty เนี่ยก็เห็นกันอยู่แล้วว่ามันแก้อะไรได้บ้างถ้ามี skill ประเภท
อืม
Royalty มามาอยู่ด้วยเออผมผมโอเคนะ
น้องคิดว่าอ่าแล้วแล้ว
อย่างน้อยก็จะได้ไม่ต้องนั่งดูเขาลำคนเดียว
อ่าในแง่ของการที่ว่าสมมุติเขาไม่ใส่รอยัลทีเลยอะเขาไม่ใส่ generic เลย โอกาสแพ้ชนะ world อื่นจะมาตีตื้นเนี่ยถือว่าถือว่าดีไหมถือว่าดีไหมคือมันอันนี้อันนี้คือพูดถึงสมมุตินะในในจุดดั้งเดิมก่อนเพราะโคลาโบเนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่ใส่
ไม่ใส่เจลิกเลย
generic นะเขาเพิ่งมาใส่ก่อนแลกออกแล้วพอใส่แลกเนี่ยกลายว่าแลกมันเก่งจริงๆคือคือถ้าเกิดจะต้องปรับสมดุลแลกลาล็อกเนี่ยให้แลกดูเพื่อนลำแล้วรับรับ wave ของเพื่อนเนี่ยถือว่าดีไหมถือว่าถือว่าในความคิดน้องต่างน้องคิดว่าสมดุลขึ้นไหม ไม่ต้องการที่จะให้เล็กได้แชมป์นะไม่เราไม่มองถึงภาพเล็กจำเป็นต้องได้แชมป์นะแค่ให้
อันนี้
world อื่นมาตีตื้นนะอันนี้เราเราพูดในแง่ให้ world อื่นมันเข้ามานะอ่าที่คือดีกว่าไปแบนไปแบนหรือไป restrict มันเนี่ยเรากลับสู่จุดดั้งเดิมคิดว่าแร็กนาร็อกจะหายไปเลยไหม
ก็ไม่หายนะครับก็ถ้าตัดเจลีกออกเนาะจะ
อ่า
จะมีสายโจรเออยังไงก็ต้องมีสายโจรอยู่แล้วอ่าก็ยังไงเขาเล่นสายโจรกันอ่ะมันก็ไม่น่ามีปัญหาเลยมั้ง
อืม อืมอืม
มีปัญหาตรงถ้าเขาเริ่มก่อนแล้วเขาได้รำเราก็เราก็นั่งดูเขารำอะไม่มีอะไรขัดเลย
อืมส่วนน้องกรณ์คิดว่าไงครับน้องกรณ์คิดว่าถ้าไม่ให้เล็กใส่ generic เนี่ยน้องกรณ์คิดว่าอ่าเหมือนน้องกรณ์เคยจับครอสอะเข้าระดับลึกๆของประเทศมาแล้วน้องกรณ์คิดว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่มีรอยัลทีเนี่ยอะน้องกรณ์คิดว่าเอาครอสไปสู้เนี่ยเหมือนน้องกรณ์มีครอสในมืออย่างเนี้ยเป็น deck full เลยน้องกรณ์สู้ได้ไหมคิดว่า
ถ้าเกิดพูดว่าถ้าเกิดพูดว่าเล็กไม่มีสิ่งที่เรียกว่า generic ผมว่าผมไหวถ้าเล่นคอร์สอะ
อ่าไหวแต่หมายถึงว่าในแง่ของอันนี้คือเล็กต้องดูเขาลำแต่หมายถึงว่าอ่าหลักๆคือเล็กในแรงบุกยังไงมันก็ไม่ได้อ่อนลงถูกไหม
มันก็จะแรงบวกมันจะไม่ได้อ่อนลงครับแต่แค่ว่าแรงรับอาจจะหายไปตรงช่วง buddy block อาจจะไม่มีมารับ wave คอร์สถ้าเกิดเทียบกับคอร์สอะนะ
อ่า
หรือไม่ก็อาจจะมีใบอื่นที่อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนแนว deck เล่น
อืม แต่คิดว่าสมดุลขึ้นไหม
มันก็แล้วแต่เอาช่วงนั้น
คิดว่าก็ดีขึ้นในแง่เอาไม่รู้จะ limit อะไรอ่ะ
มัน
คือไม่รู้จะจะให้ limit อะไรอย่างเนี้ยคือคือถ้าเกิดว่าคือถ้าเกิดว่าดูทรงอย่างนี้นะพี่คิดนะเอาพูดตรงๆเลยพี่ว่าไม่นานไม่เกินเดือนกุมภาซึ่งเราวิเคราะห์เนี่ยคือเดือนกุมภาพี่ว่า ก่อนเดือนมีนาแข่งใหญ่เนี่ยแลกต้องโดนสักอย่างแหละ <laughs> เอาไปพูดกันตรงๆคือแลกโดนแน่
เอาผมให้สิบสี่กุมผมให้สิบสี่กุมภาเลยอ่ะไหนๆก็มาทุกปีอยู่แล้วสิบสี่กุมภา
ๆวันวาเลนไทน์โอเค
ชอบประกาศกันนัก
อ่า
ใช่
อ่าอ่ะคือคือถ้าเกิดเป็นให้น้องตังอ่ะให้น้องตังคิดว่าเอาถามน้องตังก่อนแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นต้อง
เอา
limit ต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างกระทำสักอย่างกับแล็กเนี่ยเป็นน้องตังจะทำอะไรให้มันดูดีนะไม่อย่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนจับแล็กนะเอาคิดในแง่ของภาพรวมของเกมการ์ดแล้วกัน ควรจะ limit หรือควรจะตัดอะไร
อ่า เอาที่มันน่ารำคาญเลยนะไม่เวอร์มุดก็บัดดี้บ็อกของอย่างเนี้ยต้องมีอะไรสักอย่างออกไป
อ่ะ เวอร์มุดเดี๋ยวนะเวอร์มุดมันเป็น collabo อยู่แล้ว
ใช่แต่ ร้อยร้อย ใช่ครับแต่รอยัลทีนี้ผม
อืม
ยังไงผมก็ยังค้านเลยว่ามันมันมันไม่น่า ยังไงมันก็
อืม
สมควรให้ทุกอย่างให้ทุกโวได้ใช้อ่ะ
อืมอืมอืม ทุก world ได้ใช้อย่างนี้อ่า
อืมอ่ะถ้าแรงความคิดมัน
คืออย่างที่บอก
ถ้าเกิด
อันนี้อันนี้ส่วนตัวนะผมไม่ชอบคนถ่วงเวลาอ่า
ทุกเวิร์
รอยัลทีเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งตัวเลือกที่สามารถแก้ผมได้
ถ้าเกิดว่าน้องตังพูดอย่างนี้พี่ขอเสนอนิดนึงนะถ้างั้นนะถ้าเกิดจะผลิตให้แล็กเนี่ยพี่ว่าจำเป็นต้องผลิต ให้ไลเทกับเคออสด้วยเพราะว่ามันเป็นอีกสอง world ที่เก่งแล้วก็ไม่มีแล็กไม่มีไอตัวกันลำเหมือนกันนะน่าเสียดาย
ใช่ครับก็ก็โอเคนะเพราะว่าของโวนั้น
อ่า คือพูดง่ายๆคือเราต้อง
มันเริ่มด้วยทรัพยากรบางอย่างน้อยกว่าอืมมันสามารถโดนขัดได้ไง
มอง ใช่คือ คือพี่อยากจะให้อยากจะให้สอง world นี้มีเหมือนกันเพราะว่ามันเก่งแต่มันโดนขัดด้วย Royal T เหมือนกันเพราะฉะนั้นและมันใส่ Royal T ไม่ได้ถ้าพูดในแง่ทำนองเดียวกันเนี่ยเคออสกับไลเทควรจะมีแนว Royal T มาด้วยสักหนึ่งแบบ อืม นะอันนี้พูดแบบเป็นกลางนะครับ อ่ะต่อไปน้องกรณ์คิดว่าถ้าจำเป็นต้องไปกระทำอะไรกับมันสักอย่างเนี่ย น้องกรณ์คิดว่าจะจะทำอะไรกับแล็กอะ ถ้าเป็นน้องกรณ์เป็นแบบว่ารู้สึกว่าอยากจะให้เกมการ์ดสมดุลไม่ไม่อคติว่าตัวเองจับแล็กนาล็อกนะ น้องกรณ์คิดว่าควรจะทำให้ให้เกมการ์ดมันสมดุลให้ world อื่นมันมาสู้ได้อะน้องกรณ์คิดว่าไงครับ
พอโฟกัสเป็นแค่แล็กแล้ว มันไม่สามารถหยุดยากหยุดยากมากเลยคือมันมีแค่ generic ออกหรือไม่ก็ห้าม collabo มาอยู่ด้วยกัน
อืมในความคิดน้องกรณ์นี่ในคิดน้องกรณ์คือ
เพราะว่า nerf skill ตอนนี้มันก็ nerf ได้แค่
ในความคิดน้องกรณ์ก็คือว่าสมมุติว่าอะ collabo อยู่ด้วยกันได้แต่ต้องเอา generic ออกแต่ถ้าเกิดยังใส่ generic คือโคนันก็ต้องไปเล่นโคนันแล้วก็แล็กก็จะมีเฉพาะแล็กคือห้ามเอามาปนกันถูกไหม
แต่อย่างนั้นโคนันก็หายไปเลย มันก็
อ่ะไม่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 พูดถึงไม่พูดถึงโคนันหายไปปกติมันหายไปอยู่แล้ว
ถือว่าเป็น
<laughs> คือเอาแค่เราแยกก่อนแล้วกันเพราะว่าอนาคตเผื่อเขาทำโคนันชุดสองมาเราก็ไม่รู้ถูกไหมอาจจะเก่งเวอร์ไปอีกอ่าเอาเอาแค่ตรงนี้ก่อนอ่าน้องกรณ์คิดว่าจับแยกกันถ้าไม่ generic ก็โคนันอ่าต้องออก
หรือไม่ก็ บางใบควรห้ามใส่คู่กันน้อยลงครับ บางเป็นเช่นแบบไอ item เนี่ยมัน keyword ไง ก็ห้ามใส่คู่กับใบ search สักใบสองใบห้ามใส่เกินนั้นเหมือนกับ Eternity Ring ผมที่เหลือใบเดียวอะไรเงี้ย
โคยเซอร์ที่ลิงของผมที่เหลือไปเดียว
น่าเจ็บใจ
ไปเลย
เออ
จัง
ไอเทมเหลือใบเดียว ห้ามใส่คู่กันไปไปเลยอะไรก็ได้ให้เหลือไอเทมใบเดียวในกอง
อืมอืม
แพ้ไปเลยครับเป็นการ์ดกากๆไปเลย
Eternity Ring พูดแล้วเนี่ยมันควรจะปลดได้ยังตอนนี้น้องตังกับน้องกรณ์คิดว่าอ่ะน้องตังก่อนคิดว่า Eternity Ring ควรจะปลดได้หรือยังตอนนี้
อือหือ
ผมเฉยๆครับอันนี้ต้องถามคนเล่นดีกว่า
เอาน้องตังก็เล่นสตาร์นี่
Eternity Ring ยังไงผมก็ไม่
น้องตังก็เล่นสตาร์นี่
อ่าผมเล่นก็จริงแต่ว่าผมไม่ได้จับเพราะผมไม่ไม่ค่อยชอบแนวนั้นเท่าไหร่
ไม่ใช่ main อ่าไม่ใช่ main อ่ะตอนนี้น้องกรณ์
ผมเฉยๆส่วนตัวผมแก้ได้ด้วยผมผมไม่ซีครับ
อ่าไม่ซีคือปลดมาก็ไม่มีไม่ worry อ่ะปลดมาเถอะได้เล่นกันได้น้องกรณ์น้องกรณ์คิดว่าไงถ้าเกิดปลด Eternity Ring เนี่ยอาโทล่าดูดีขึ้นเยอะไหม
อย่างน้อยคือมันมีตัวยืนกลางที่ยังมีโซแล้วก็สามารถมีบุกมีฟาร์มต่อไปได้ก็ฮาโทร่าเหมือนเดิมครับเล่นฮาโทร่าแปะลอสแล้วก็ปิดท่าเดิม
อืมแต่ก็คือเอาง่ายคืออาโทล่ามันก็จะดูดีขึ้นอะนะเพราะว่า Eternity Ring มันเป็นใบชูโรงจริงๆอะนะ
มันมีเล็กมาแบบน่าเกลียดมาแล้วมันก็ควรจะปลดกลับมาให้มันน่าน่ามันก็ได้เท่าเทียมกันหน่อยอ่ะ
อืมอืมโอเคนะครับก็เป็นความรู้สึกนะครับเป็นความรู้สึกของเหล่า fighter ที่ว่ามันเขาเรียกว่าเสนอกันแล้วกันนะครับส่วนเจ้าส่วนตัวเจ้าของร้านนะบอกตรงๆเลยนะครับเอาแลกไอเอา generic ออกเพราะไม่รู้จะ limit ไปไหนบอกตรงถ้าเกิดให้พี่เลือกให้พี่เลือกแบบว่าไม่อคติพี่ก็เป็นคนที่ว่าเหมือนกับพี่ไม่ชอบ loop แบบเนี้ยพี่ก็จะเอาไอ้การ์ดวนกองออกไปเลยลำลำได้ครั้งเดียวอะไรอย่างเนี้ยเออแต่มันจะดูโหดไปหรือเปล่าไม่รู้นะส่วนตัวพี่ก็เลยอยากจะให้เอา generic ออกอันนี้ส่วนตัวนะในเมื่อโอ้โหคุณเก่งสักขนาดนั้นเนี่ยก็เอาออกไปเถอะ <laughs> เอาออกไปแล้วก็ให้เพื่อนได้มี wave ตีให้เพื่อนได้ลำมาสู้กันอ่าอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวส่วนคนอื่นมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยลองเม้นลองมาเสนอกันได้นะครับมันมันไม่ผิดเรื่องอย่างเนี้ยคือคือมันไม่มีผิดหรอกแต่แค่ว่าอ่าการที่จะไป limit อะไรมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอาจจะอ่าเหมือนกับพี่ภูริเนี่ยเด็กในร้านก็จะบอกแล้วว่าโอ้มันหลายใบโอ้การ์ดฟาร์มเยอะอย่างนี้ถ้า limit เนี่ยมันมันเยอะอ่าบางคนก็อาจจะคิดไม่ออกเจาะจงเป็นใบไม่ได้อ่าแต่เป็นตัวแต่ถ้าเกิดเป็นในแง่ของดั้งเดิมของมันเนี่ยพี่ก็เอาจุดดั้งเดิมแค่นั้นเองก็แค่ให้ collabo ใส่กับ generic ไม่ได้อ่าซึ่งพอเล็กมันมาเนี่ยโอ้โหก็ค่อนข้างเก่งเลยนะเก่งเก่งเวอร์เก่งเวอร์ เดี๋ยวเดือนนี้จะมีงานแข่งที่ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นระยองระยองฮินี่แหละ เดี๋ยวลองดูว่า อ่าผลของของการแข่งจะเป็นยังไงนะ น่าจะได้มาวิเคราะห์กันนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับ ก็ไม่น่าจะนานจนเกินรอนะครับ ก็จะมี One for All นะครับ เป็น format ในดวงใจของเจ้าของร้านเองนะครับ เดี๋ยวจะเชิญสองคนนี้มาวิเคราะห์อีกนะครับ แล้วก็ในส่วนของแวนการ์ดก็น่าจะได้เชิญ อ่าช่องอายามะแคปิตอลมาวิเคราะห์กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ มีน้องกรณ์น้องตางแล้วก็มีน้องพาร์ทเข้ามาแจม นิดๆหน่อยๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทั้งสามคนมากๆนะครับ เอาไว้คลิปถัดไปขอรบกวนน้องๆอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทั้งสามคนมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ